สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูแป้งในวิชาภาษาไทย เป็นไงคะสำหรับไตเติ้ลภาคอีสาน รำอีสาน คุณครูแป้งเป็นคนที่ เป็นคนอีสานที่รำอีสานไม่ค่อยได้ แต่รำภาคอื่นครูแป้งรำได้ <laughs> รำภาคอีสานคือจังหวะมันสนุกอะค่ะนักเรียน แล้วคุณครูก็ ทั้งทั้งจังหวะเท้าทั้งมือนี่ส่วนมากจะไม่ประสานกัน แต่ว่ารำภาคอื่นมันจะมีท่ารำที่เขาจะ คุณครูจะรำภาคเหนือง่ายกว่ารำภาคอีสานนะคะอ่าก่อนที่จะคุยกันถึงท่ารำ ที่วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นวันนี้เราตะลุยภาคอีสานกันอ่าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปพูดภาษาถิ่นกันนะคะ คุณครูจะให้ฟังเสน่ห์อีสานซะเลย ไปเที่ยวอีสานกันค่ะ ไหนเอ่ย มาจ้า on Sunday เอาเลยจ้า พร้อม สาม สี่ อีสานบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าอีสานแหลง ให้มาเบิงหน้าอยู่ทงข่อยเด้อ น้ำกะโหงกับปูหน้าป่า เฮ็ดบ่อืดบ่อยาก พี่น้องเอ้ย
พินแคนส่งข่าวบอกขาน แววหวานก้องมาแต่ไกล ลมฝน บนฟ้า ลอยไป ของนา ของไร รอเขียว เราเสียงขับลำเสียงลองลมหวานผสมเพลงแคนกล่อมเคียวเพลงชาวนาละแผ่วมาแล้วเที่ยวเป็นก็ลำละบอกคำย้ำเตือนฤดูกาลใหม่เยือนโอ้สวรรค์บ้านนา ลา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  ลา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  ของเราส หนุ่มควงแขนเกี่ยวลำเขียวไว้เกี่ยวรวง งามใบไม้เขียวในนักใจบ้างป่า งามลำธารท้องนาเย็นลมพัดมาบ้านนาช่างสุขสันต์ ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสาใสดุจดังน้ำลำธารรวมพลังออกเหงื่อแรงทำงานอ่อนสอนเดและเป็นตาหน้าชื่นบานฤดูกาลแสนหวานสวรรค์บ้านเรา ลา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  น้ำใจบ้านป่าข้าวน้ำซ้ำปลาหามาก็แบ่งปัน มีความรักยิ้มละไมทักทายว่ากล่าว มีไอ้ทุยหลังยาวให้พี่แก้เหงาปอแคนชมทุ่งนา ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสาใสดุจดังน้ำลำธาร รวมพลังออกเหงื่อแรงทำงานอ่อนสอนเดและเป็นตาหน้าชื่นบานฤดูกาลแสนหวานสวรรค์บ้านเรา ลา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 
อ่า เป็นยังไงคะเสน่ห์อีสานนะคะ อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของอีสานบ้านเราหรือชาวชนบทบ้านเราก็จะมีทุยก็คืออะไรคะทุยควายนะคะ มีธรรมชาติที่งดงามมีเสียงกบเสียงเขียด มากมายใช่ไหมคะอ่ะคุณครูไตเติ้ลไปแล้ว อีสานเนี่ย มักม่วน อีสานมักม่วนก็คือ อีสานนี่รักสนุก เสียงดนตรีในหัวใจ เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนจริงใจเว้านัวหัวม่วนเสียงดังนะคะลูก หมายความว่าคนอีสานเป็นคนที่จริงใจใจกว้างนะคะ แขกไปไทยมาก็จะดูแลเรียกกินข้าวกินน้ำกินปลา นะคะ คาบคาบที่แล้ว เราพูดกันถึงเรื่องภาษา ภาษาถิ่นใช่ไหมคะ ภาษาไทยมาตรฐาน แล้วก็ภาษาถิ่น แล้วคุณครูก็พูดถึงภาษาถิ่นเบื้องต้นทางภาค ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นเหนือ แล้วก็ภาษาถิ่นใต้นะคะ ภาษาเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งใช่ไหมคะลูกที่เราใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน นักเรียนที่เรียนกับคุณครูช่วงที่เราเปิดในระบบออนไซต์ได้สองสัปดาห์ คุณครูเข้าห้องไหน นักเรียนจะต้องได้ยินภาษาของคุณครูใช่ไหมภาษาถิ่นคุณครูพูด นั่นก็คือภาษาอีสาน คุณครูแป้งเป็นคนอีสานนะคะ ทีนี้ภาษาเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมก็คือการปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นสิ่งดีงามที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เอ่อทั้งหนึ่งภาษาวัฒนธรรมก็คือประเพณีใช่ไหมคะ แล้วก็เสื้อผ้าการแต่งกายอาหารรวมถึงสถาปัตยกรรมล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรม นะคะ ทีนี้วัฒนธรรมก็คือรากเหง้า คุณครูเป็นคนอีสาน รากเหง้าเป็นคนอีสาน คนที่ลืมรากเหง้าของตัวเอง จะถูกกลืนหายไปกับกาลเวลา คุณครูแป้งก็จะไม่เคยลืมรากเหง้าตัวเองว่าคุณครูเป็นคนอีสานนะคะ ลักษณะของคนอีสานหนึ่งจะเป็นคนที่ยิ้ม นะจริงใจ ตลกนะคะทำกับข้าวเก่งแล้วก็สวย เย้ บังเอิญว่าคนอีสานคนนี้เป็นคนสวยใช่ไหมอ่าใช่ไหม ทีนี้ภาษาที่เราใช้สื่อสาร ภาษาก็จะมีหลายภาษาใช่ไหมลูก อย่างในประเทศเราก็จะมีหลายประเทศ เอ้ยไม่ใช่ขออภัย ในในโลกของเราก็จะมีหลายประเทศ ในแต่ละประเทศก็จะมีภาษาของเขา ประเทศไทยก็มีภาษาของเรา เป็นทั้งภาษาพูด แล้วก็ภาษาเขียน อ่า ภาษาที่เราใช้พูดกันในชีวิตประจำวันภาษาพูด เราจะต้องคำนึงถึง อ่า ว่าเราพูดกับใคร พูดที่ไหน ใช่ไหมคะ ก็คือกาลเทศะนั่นเอง ภาษาพูดเนี่ย ลักษณะคำที่เราใช้เนี่ย เราต้องดูว่าเราพูดในโอกาสอะไร ถ้าไม่เป็นทางการมากภาษาพูดจะเป็นภาษากันเองนะคะ อย่างเราพูดกับคุณพ่อคุณแม่พูดกับเพื่อน ก็จะเป็นภาษาเนื้องอืม ถ้าเราพูดในที่มันเป็นทางการ พูดในที่ประชุม พูดในที่สาธารณะ อ่า เพราะฉะนั้นระดับของภาษาก็จะ ก็จะสำคัญลดหลั่นกันลงมานะคะ นอกจากภาษาพูดเราก็จะมีภาษาเขียน อ่า ภาษาเขียนเป็นยังไงก็คือที่เราเขียนลงไปใน ในหนังในหนังสือที่เราเห็นนะคะ เช่น ในหนังสือพิมพ์ ในนิตยสาร ในหนังสือเรียนนะคะ นี่ก็ขึ้นอยู่กับ กับโอกาสที่เราใช้เหมือนกัน ภาษาเขียนไม่ใช่ว่าคุณครูคะหนูจะเขียนคำว่า I love you มาส่งคุณครูก็ได้ ไม่ใช่ ภาษาเขียนคือภาษาที่เราจะต้องเขียนให้มันถูกต้องตามลักษณะ ของนั้นๆ ของฉันทลักษณ์นั้นๆ เช่นเราเขียนจดหมาย อ่ะ จดหมายถึงใคร จดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องใช้คำที่ ที่ ที่ถูกต้อง ที่เหมาะกับการที่เราใช้กับคุณพ่อคุณแม่ เราเขียนถึงเพื่อนก็ต้องมีรูปแบบที่เราเขียนถึงเพื่อน อ่ะ แล้วก็จดหมายราชการ เพราะฉะนั้นภาษามีความสำคัญไหมคะ มีนะคะ มีนะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจกัน ภาษาคือตัวกลางที่จะทำให้เราสื่อสารกัน แล้วก็เกิดความเข้าใจอันดี แม้กระทั่งเราพูดเพื่อให้ความเข้าใจกัน แต่บางคนไปตีความผิดเราก็ผิดใจกัน ใช่ไหมคะลูก อ่า ภาษาก็มีหนึ่งภาษาพูด ภาษาเขียน เดี๋ยวนะ ถ้าได้เรียนในระดับที่สูงขึ้นคุณครูจะพูดทั้งเอ่อภาษาที่เรียกว่าอวัจนะภาษา แล้วก็วัจนะภาษา แต่ยังยากสำหรับเรา อันนี้คุณครูยังไม่พูด วันนี้เราไปภาคอีสานกันมาคุณครูก็รำมา เสิร์งเสิร์งเสิร์งอีสานอย่างนี้เสิร์งเสิร์งแหย่ไข่มดแดงก็มีนะคะนักเรียน เสิร์งบุญบั้งไฟก็มี เดี๋ยวเธอนะ ในเอ่อคาบๆต่อๆไปจากภาษาถิ่นจะเป็นเพลงพื้นบ้านคู่สิพาเสิร์งกันแย่ไข่มดแดงเนาะ อ่า อ่ะมาที่ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นคือ คืออะไรคะ คือภาษาที่เราใช้เฉพาะในท้องถิ่นนั้นๆ อย่างคุณครูแป้งเนี่ยเป็นคนอีสาน เป็นคนศรีสะเกษ ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน ภาษาศรีสะเกษส่วนมาก อย่างที่คุณครูบอกตลอดทุกครั้งว่าภาษาศรีสะเกษเขาจะมีสี่เผ่าเขมรส่วยลาวเยอะ เขมรเนี่ยคุณครู ด้วยครูภาษาไทยจะเรียนภาษาศาสตร์ คุณครูก็จะเอ่อจำได้เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นนิดหน่อย แต่ภาษาเขมรครูไม่เก่ง เวลาที่คุณครูฟังเขมรพูดรัวๆคุณครูก็จะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าพูดแบบเหมือนพูดเขมรแต่ใช้สำเนียงไทยกลางเนี่ยครูก็จะพอฟังรู้เรื่อง ยกเว้นว่าอยู่ต้องพูดช้าๆนะคะ ถ้าเร็วๆมาคุณครูก็จะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วก็ภาษาส่วยนี่คุณครูไม่ได้เลย ลาว ลาวคุณครูเนี่ยจะเป็นลาวฝั่งแบบลาวที่ไม่ค่อยเหนือมากนะคะ ถ้าลาวศรีสะเกษเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะพูดในลักษณะที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ ศรีสะเกษกันเองก็ต้องเกรงใจกัน ไปใส่ละเว้ย มาเด้อมากินข้าวกับฮาว <laughs> บ้านคุณครูก็จะพูดธรรมดานี่แหละ ไปใส่จ้า มากินข้าวกินน้ำด้วยกันเด้อ อ่ะ ก็คือไปไหนมาคะ มาทานข้าวนะ มากินข้าวด้วยกัน มา ทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ภาษาเหนือไปแล้ว อ่ะ เรายังอยู่ที่ภาษาอีสาน อ่ะ ภาษาอีสาน ตรงนี้จะเป็นคำภาษาอีสาน ส่วนตรงนี้ความหมายนี้ก็คือเป็นภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาไทยกลางนะคะ นักเรียนที่เป็นชาวเขา อ่ะ ก็จะเข้าใจคุณครูจะพูดเป็นภาษากลาง แล้วก็จะมีถ้าคุณครูพูดภาษาถิ่นคุณครูก็จะแปลด้วยทุกครั้งนะคะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะกระปอมกิ้งก่า กิ้งก่า สมัยคุณครูเป็นเด็กน้อยคุณครูไปยิ่งหนังกะติก หนังสติ๊กนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะคุณครูไปยิ่งกระปอมกับหนองไส้เอามาผัดเผ็ดกินแซ่บแซ่บทีนี้ลักษณะภูมิประเทศของอีสานเนี่ยเป็นลักษณะที่ราบใช่ไหมคะ ที่ราบลุ่ม แล้วก็จะมีอากาศร้อน อากาศร้อนชื้น ทีนี้เวลาที่มันแล้งก็จะแล้งผู้ใดว่าอีสานแล้ง จะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ อีสานเนี่ยจะแล้งมาก ปีไหนที่แล้งคือไม่มีฝน แล้วอาชีพหลักของเราเมื่อก่อนเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ก็คืออาชีพชาวนา พอฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลชาวนาก็ทำนาไม่ได้ก็ไม่มีข้าวแล้งอาหารการกินหายากมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนอีสานก็จะปรับตัวง่าย กินง่ายอยู่ง่ายคือหาอาหารที่หาได้ในท้องถิ่น เช่นกระปอมนี่แหละกุจีเคยกินบ่เล็กหน่อยเสมอนี่บุหูจักกุจีเด้ เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่มันจะอยู่ในขี้วัวขี้ควายนะคะ อืม แต่ไม่ได้สอนให้ไปกินคุณครูเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อทีนี้หลังจากนั้นนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศหรือ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะคะในอดีตนะคะ พระองค์ทรงคิดโครงการฝนหลวงขึ้นมานะคะ เครื่องบินของเกษตร บินสำรวจแล้วก็ปล่อย ทำให้เกิดฝนหลวงนะคะทำโครงการอีสานเขียวขึ้นมา หลังจากนั้นอีสานก็ ไม่แล้งอีกเลยนะคะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ นะคะอ่ะกระปอมสมัยแต่ครูแปงไปได้หน่อยเป็นยิ่งขี่กระปอมไปยิ่งกระปอมมากิน กิ้งก่า กิ้งก่าเห็นไหมกิ้งก่าก็เป็นสัตว์ที่นิยมเอามาเปรียบเลยในคำพังเพยสุภาษิตเยอะแยะเลยนะเช่นกิ้งก่าได้ทองเห็นไหมคะจองหองพองผลเป็นกิ้งก่าเลยนะเวลาได้ทองก็จะ พยองอ่าเขาก็จะเปรียบเทียบใช่ไหมเกิบเกิบ เกิบเชิบเชิบเชิบมาค่ะเกิบขอปลาบักนัดผู้ยิ่งแลนไลหรือผู้ชายแลนลัดม้าแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบนะเกิบก็คือรองเท้าอ่ะข้องนี่คุณครูพูดไปแล้วข้องที่เป็นคำนาม หมายถึงภาชนะอันนึงที่ สะพายใช้สะพายแล้วก็ใช้ใส่ปลาใส่เวลาเขาไปหาหอยหาปลาก็ใส่ของนะคะหากบกลางคืนก็เอาข้องไปนะคะจังซานอย่างนั้นนะอ่ะจอยก็คือพร้อมแซบอีหลีแซบอันนี้คือนักเรียนแปลได้แซบ แซบแปลว่าอร่อยนะคะสวดสวดอ่ะสวดสวดให้แน่พี่น้องสวดสวดแปลว่าตบมือนะคะ อีอย่างนี้แถนพญาแถนเคยได้ยินบ่พญาแถนหมู่ฟ้า องค์พญาแถนเอ้ยปล่อยฝ่าปล่อยฝนลงมาพญาแถนแปลว่าเทวดานะคะธง ธงล่องธง แปลว่าทุ่งนะคะเบิงเบิง เบิงแปลว่าดูนะคะอ่ะมาที่ผลไม้บ้างบักฮวงตำบักกอตำบักฮวงแปลว่ามะละกออ่าแต่ถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกบักกวยเต้ดมาเต้ดตำมาเต้ดใช่ไหมอ่าแต่อีสานจะเรียก หุงบักฮวงนะคะ ผู้ใด แปลว่าใคร อ่า มวนสนุกสนานมวนไหลเด้ออ่าย่างเดิน นะคะย่างแปลว่าเดินเล่นหนีเล่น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  เล่นหนี แปลว่าวิ่งหนีนะคะ หนหวยเคยได้ยินไหม หนหวยเด้ แปลว่าหงุดหงิดนะคะเฮ็ดเวียกเฮ็ดแปลว่าทำเฮ็ดแปลว่าทำเฮ็ดเวียก คือทำงานนะคะ กระตาก็คือตะกร้า ตะกร้านะคะเอิ่นว่ากระตานะคะ จักจักแล้ว ก็จักนี่แปลว่ารู้จักแล้วนี่คือไม่รู้นั่นแหละนะคะ เศร้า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 อย่าเว้าไรเศร้าเศร้าเศร้าแปลว่าหยุดนะคะโดน แปลว่านานนะคะบางคำที่เป็นภาษาถิ่นเราจะเอามาแปลให้ตรงความหมายในภาษากลาง มันจะไม่ตรงนะคะภาษาถิ่นก็คือมีความหมายตามตามท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ข้างเทิง ข้างเทิงหรือทางเทิงแปลว่าบนเทิงแปลว่าบนผุดเทิงเทิงผุดแปลว่าบนนะคะบักซีดาแปลว่าไง บักซีดาแปลว่าบักเขียบโอ๊ย บักซีดาแปลว่า ฝรั่งคุณครูดูผิดขอโทษขอโทษอีกอย่างว่าเล่าลงส่วนตัวนี้บักเสียบักเซียวเคยได้ยินว่าเซียวเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเสี่ยวแปลว่าเพื่อนนะคะเสี่ยวแปลว่าเพื่อนนะคะ ย่ามแรงก็คือย่ามคำนะคะอ้ายอ้ายนี่แปลว่าพี่พี่ที่เป็นผู้ชายนะคะแต่บางจังหวัดเนี่ยเรียกผู้หญิงก็เรียกอ้ายนะคะเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสารคามนะคะ คิดฮอดแปลว่าคิดถึง นะคะจำได้ไหมจำได้ไหมคุณครูบอกนะคะ ภาษาเป็นวัฒนธรรมทีนี้อ่านักเรียนคะ ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น เปิดแบบฝึกหัดค่ะมาที่หน้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ ร้อยสิบเอ็ดเนี่ย ตรง เขาจะบอกภาษาเหนือด้วยแต่คุณครูยังสอนไม่ถึงภาษาเหนือนะคะคาบต่อไปนะคุณครูจะสอนภาษาเหนือนะคะแล้วคุณครูก็จะมีวัฒนธรรมชาวเหนือมาฝากนะคะนักเรียนจะต้องล่อหลุ่นว่า คาบนาเนี่ยครูแป้งพาไปภาคเหนือเนี่ยครูแป้งสิพาเฮ็ดอีหยัง ตอนนี้มาภาคอีสานครูก็เซิง มวลอีสานมาให้เบิงแล้วก็เว้าภาษาอีสานให้ฟังนะคะและให้เฮ็ดแบบฝึกหัด เอาหน้าเดียวกับพ่อบอจ้ะ อ๋อเอาเอาหน้านี้นำเด้อ เอาหน้านี้นำ หน้าร้อยหนึ่งหน้าร้อยหนึ่งนะคะแบบฝึกหัดหน้าตาแบบนี้โอ้ยเวลาที่คุณครูใช้ background เนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ที่ใช้ว่าคุณครูอัดอยู่ในห้องไงเดี๋ยวนักเรียนจะเห็นว่าของครูสมหกอะเหลือ ห้องครูทำไมรกจังอ่าแปลให้ฟังพร้อมนะจ๊ะอ่ะหน้านี้ ทำมันจะมีภาษาถิ่นเหนือคุณครูอธิบายไปเบื้องต้น ตลาดเหนือจะเรียกกาดนะคะ แตงโมภาษาเหนือเรียกว่ามะเต้า <laughs> นะคะปลาช่อน ภาษาเหนือเนี่ยเรียกปลาช่อนว่าปลาหลิม บางจังหวัดเรียกปลาล้อมอ่านะคะแต่ถ้าเป็นเหนือเขาจะเรียกปลาหลิมนะคะถ้าแพร่เนี่ยจะเรียกปลาล้อมนะคะภาษาอีสานบักซิดาว่าจังไดเฮือนว่าจังไดจอบว่าจังไดจอบภาษาอีสานเอิ่นบักโจกเด้อทีนี้ดูซะนะคะดูแล้วทีนี้ก็มาถึงหน้านี้ หน้าร้อยสามโยงเส้นค่ะโยงโยงภาษาอีสานแต่ว่าหน้าหน้านี้ยังไม่ต้องทำเพราะว่าเป็นภาษาเหนือเดี๋ยวครูจะสอนพรุ่งนี้นะคะมาทำหน้าร้อยสามหน้าร้อยสองไม่ต้องทำเป็นภาษาเหนือมาทำหน้าร้อยสามทำแค่อ่ะทำหน้าร้อยสามเลยมันจะมีแบบให้เราโยงง่ายๆนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะมือนี่สาวอีสานปากแปะๆนะคะไล่มาชิลีชิลีเวลามาหอดแล้วยืนคำแอลปาเล็กซีเนี่ยไล่มาชิลีชิลีครูแป้งกับสิเดล่าไปก่อนนะจ้าพอกันไหมครับนะภาษาถิ่นนะคะ วันพูกวันพูกภาษาเหนือแปลว่าวันพรุ่งนี้พูกคอยมาป้ากันไหมกับเจ้าครูแป้งจะพาไปแอวเหนือกันยี่เนี่ยภาษาเหนือนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้หล่มสักติดเชื้อร้อยกว่าคน นักเรียนค่ะ วันนี้ที่หล่มเราติดเชื้อร้อยกว่าคน แล้วที่เราได้ stop ได้ชะงักได้พักที่จะไม่ได้ติดต่อกันที่คุณครูนัดหมายว่าเราจะมารับหนังสือเราก็ส่งเอกสารเพื่อที่จะรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลที่เราได้เลื่อนเพราะว่ามันมีการระบาดที่แพร่หลายอยู่ในหล่มสักนะคะเมื่อเราได้กำหนดการที่แน่นอนปลอดภัยเราจะมาเจอกันเพราะฉะนั้นให้เด็กๆระมัดระวังตัวเองสวมแมสตลอดเวลาวันนี้ครูแป้งไม่ออกจากบ้านเลยอืมแพทเทิร์นที่คุณครูจัดนี่คืออยู่ในห้องจะเล่าให้ฟังว่าที่จริงตอนนี้อยากจะใส่เสื้อคอกระเช้าสอนนักเรียนแต่มันติดติดไหล่คุณครูอ้วนขึ้นก็เลยไม่ได้ใส่ใส่ไม่ได้นั่นเองที่จริงชุดไทยชุดคุณครูเยอะมากคุณครูชอบใส่นะคะเวลาสอนครูก็จะใส่ชุดนั้นไปสอนอยู่ที่นี่คุณครูยังไม่ใส่เดี๋ยวเธอเปิดมาได้เมื่อไหร่จะใส่แล้วเก็บกดนะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะคุณครูแป้งคิดถึงนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายพอกันไหมแล้วจ้ะเด้อข่าวหนานะคะ